สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ TAI Smart Arbitration Course นะครับ รายการที่นำสาระดีๆเกี่ยวกับกระบวนการอนุญาโตตุลาการ จัดทำโดยสถาบันอนุญาโตตุลาการสำนักงานศาลยุติธรรมหรือว่า TAI นะครับ สำหรับในตอนนี้ก็จะเป็นส่วนที่ต่อเนื่องจากคราวที่แล้วนะครับ ซึ่งถ้าเกิดท่านจำได้นะครับ เราพูดถึงเรื่องของกระบวนการแต่งตั้งอนุญาโตตุลาการตามพระราชบัญญัติอนุญาโตตุลาการพ.ศ. 2545 นะครับว่า ในกระบวนการขั้นตอนตามที่กฎหมายกำหนดไว้เนี่ยมีว่าอย่างไรบ้างนะครับ แต่ว่าประเด็นหนึ่ง ที่เราได้พูดถึงไปคราวที่แล้วแล้วนะครับว่า กระบวนการแต่งตั้งอนุญาโตตุลาการตามที่กฎหมายกำหนดไว้เนี่ย มันใช้บังคับหลักๆเนี่ยก็คือว่ากรณีที่คู่สัญญาไม่ได้มีการตกลงกำหนด กระบวนการหรือวิธีการในการแต่งตั้งอนุญาโตตุลาการไว้โดยเฉพาะนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็เลยจะใช้เป็นส่วนใหญ่ในกระบวนการอนุญาโตตุลาการแบบเฉพาะกิจหรือว่า ad hoc arbitration นะครับ ซึ่งในตอนที่แล้วเนี่ย เราได้พูดคุยกันไปแล้วนะครับว่าการที่คู่สัญญา ตกลงกำหนดวิธีการหรือขั้นตอนในการแต่งตั้งอนุญาโตตุลาการไว้โดยเฉพาะ ซึ่งจะมีผลทำให้ กระบวนการแต่งตั้งตามกฎหมายไม่ได้ใช้บังคับด้วยนะครับ มันรวมถึงการที่คู่สัญญาเนี่ยกำหนดให้ใช้ข้อบังคับอนุญาโตตุลาการของสถาบันอนุญาโตตุลาการแห่งใดแห่งหนึ่งนะครับ เพราะว่าโดยปกติแล้วนะครับในข้อบังคับของสถาบันเรียกได้ว่าทุกแห่งนะครับ ก็จะกำหนด วิธีการกระบวนการหรือขั้นตอน ในการแต่งตั้ง อนุญาโตตุลาการเนี่ยไว้โดยเฉพาะนะครับ งั้นในกรณีอย่างนี้นะครับ มันก็จะมีผลต่อเนื่องตามมาก็คือว่า กระบวนการขั้นตอนแล้วก็วิธีการในการแต่งตั้งอนุญาโตตุลาการ ก็จะไม่ต้องใช้วิธีการตามที่กฎหมายกำหนดไว้นะครับ แต่มาใช้กระบวนการขั้นตอน ตามที่ข้อบังคับของสถาบันแต่ละแห่งเนี่ยกำหนดไว้โดยเฉพาะนะครับ ซึ่งก็จะเป็นที่มาของเนื้อหาหลักในตอนนี้แหละครับว่า ถ้าในกรณีที่คู่สัญญาเนี่ย ตกลงกำหนดให้ใช้ข้อบังคับของสถาบันอนุญาโตตุลาการสำนักงานศาลยุติธรรมหรือว่า TAI นะครับ แล้วต้องมีการแต่งตั้งอนุญาโตตุลาการขึ้นมานะครับ กระบวนการและก็ขั้นตอนในการแต่งตั้งอนุญาโตตุลาการในกรณีอย่างนี้นะครับ จะทำด้วยวิธีการใดบ้างนะครับ ก็จะเป็นประเด็นสำคัญที่เรานำมาพูดคุยกันในตอนนี้นะครับ สำหรับ ประเด็นแรกนะครับในเรื่องของ กระบวนการแต่งตั้งอนุญาโตตุลาการนะครับ ซึ่งถ้าเกิดท่านจำได้นะครับ ก็จะมีการกำหนดไว้ในกฎหมายเหมือนกันกรณีที่สัญญาไม่ได้กำหนดเรื่องของจำนวนอนุญาโตตุลาการไว้นะครับ ในข้อบังคับของสถาบันอนุญาโตตุลาการสำนักงานศาลยุติธรรมนะครับ ก็ได้กำหนดไว้ ในลักษณะทำนองเดียวกันนะครับว่า ถ้าเกิดคู่สัญญาเนี่ยไม่ได้กำหนดเรื่องของจำนวนอนุญาโตตุลาการไว้โดยเฉพาะนะครับก็ให้มีอนุญาโตตุลาการคนเดียวนะครับซึ่งอันนี้เนี่ย ก็เป็นไปตามข้อบังคับข้อที่14นะครับ ถ้าถามเหตุผลว่าทำไมเนี่ย ถึงได้มีการกำหนดไว้จำนวนคนเดียวนะครับ อันนี้ก็อาจจะมีหลากหลายเหตุผลด้วยกันนะครับแต่ที่สำคัญก็คือว่า ในข้อพิพาทส่วนใหญ่ ที่ เรามีประสบการณ์ในการดูแลมานะครับก็จะเห็นได้ว่าความยุ่งยากความซับซ้อนตลอดจนลักษณะของปัญหาเนี่ย สามารถที่ทำการวินิจฉัยชี้ขาดไปได้โดยอนุญาโตตุลาการคนเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่กำหนดให้มีอนุญาโตตุลาการคนเดียวมันก็จะช่วยทำให้มีความสะดวกและก็คล่องตัวในการดำเนินกระบวนพิจารณาของอนุญาโตตุลาการเนี่ยมากขึ้นนะครับเนื่องจากว่าการนัดหมายการประชุมต่างๆเนี่ยนะครับก็จะทำให้มีความสะดวกคล่องตัวมากขึ้นเพราะว่าพูดง่ายคือจำนวนคนที่ต้องมีวันว่างตรงกันเนี่ยก็จะมีจำนวนน้อยลงถูกไหมครับ อันนี้ไม่นับถึงเรื่องของ ค่าใช้จ่ายอย่างเช่นค่าป่วยการเนี่ยก็จะลดทอนลงตามสัดส่วนของจำนวนอนุญาโตตุลาการที่ลดลงด้วยเช่นกันนะครับก็เลยเป็นสาเหตุที่ว่า ในกรณีที่สัญญาเนี่ยไม่ได้กำหนดเรื่องของจำนวนอนุญาโตตุลาการเนี่ยเราก็มองเห็นว่าการมีอนุญาโตตุลาการคนเดียวเนี่ยมันก็มีส่วนทำให้กระบวนพิจารณามันสะดวกรวดเร็วแล้วก็มีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดคู่สัญญามีการกำหนด เรื่องของจำนวนไว้นะครับกระบวนการแต่งตั้งเนี่ยก็จะเป็นไปตาม จำนวนอนุญาโตตุลาการที่มีการกำหนดไว้โดยเฉพาะในสัญญานะครับแต่คราวนี้มาดูกันต่อไปบ้างว่า เอาละถ้าเกิด ใน สัญญากำหนดให้มีอนุญาโตตุลาการคนเดียวหรือว่าไม่ได้กำหนดไว้แต่ว่า จะมีการแต่งตั้งอนุญาโตตุลาการคนเดียวโดยผลของข้อบังคับ ข้อที่14อย่างที่เราพูดถึงเมื่อสักครู่นะครับ กระบวนการขั้นตอนแต่งตั้ง อนุญาโตตุลาการตามข้อบังคับของ TAI นะครับจะต้องทำอย่างไรบ้างนะครับก็จะเป็น สิ่งที่เราพูดถึงกันต่อไปนะครับซึ่งขั้นตอนจริงๆแล้วเนี่ย ก็ไม่ได้มีความยุ่งยากหรือว่าสลับซับซ้อนนะครับ วิธีการ ที่เรากำหนดไว้ในข้อบังคับนะครับพูดง่ายคือว่าพยายามที่ทำให้กระบวนการเนี่ยมันมีความ โปร่งใสแล้วก็ให้คู่พิพาทเนี่ย มีส่วนร่วมในการดำเนินกระบวนพิจารณาเนี่ยมากที่สุดนะครับก็ตามหลัก Party Autonomy แหละครับว่า ในกระบวนพิจารณาอนุญาโตตุลาการเนี่ยมันต้องการการมีส่วนร่วมของคู่พิพาท ในฝ่ายต่างๆนะครับเพื่อทำให้กระบวนพิจารณามันมีความ เป็นธรรมมากที่สุดนะครับ ในการแต่งตั้ง อนุญาโตตุลาการคนเดียวนะครับ วิธีการนะครับก็คือ เริ่มด้วยการที่ อาจจะให้คู่พิพาทเนี่ย คุยกันเอง ตกลงร่วมกันก่อนว่าจะมีบุคคลใดบ้างที่คิดว่ามีความเหมาะสม มีคุณสมบัติความรู้ความเชี่ยวชาญหรือประสบการณ์ที่เพียงพอแล้วก็เหมาะสมกับข้อพิพาทที่เกิดขึ้นนะครับ ถ้าเกิดคู่พิพาทสามารถร่วมกันเสนอชื่อบุคคลที่เหมาะสมได้นะครับ ก็จะดำเนินการแต่งตั้งบุคคลนั้นไปนะครับก็ถือว่าเกิดจากฉันทามติที่คู่พิพาทเขาเห็นพ้องต้องกันแล้วนะครับ เพียงแต่ว่า ในกระบวนการที่จะเสนอชื่อร่วมกันตรงนี้นะครับ ข้อบังคับก็กำหนดไว้ให้มีเวลา 15 วันนะครับ นับแต่วันที่ได้รับคำ สำเนาคำคัดค้าน หรือว่าสำเนาคำคัดค้านแก้ข้อเรียกร้องแย้งนะครับ ในกรณีที่มีการยื่นข้อเรียกร้องแย้งด้วยนะครับ การกำหนดไว้ในเงื่อนเวลาตรงนี้นะครับ เพื่อที่ว่าจะทำให้กระบวนพิจารณาเนี่ยมันกระชับแล้วก็ไม่ยืดเยื้อนะครับ เพราะฉะนั้นจำเป็นต้องมีการกำหนดเวลาที่แน่นอนเพื่อให้กระบวนพิจารณาเนี่ยมันสามารถดำเนินการต่อไปได้โดยไม่หยุดแล้วก็สะดุดไปนะครับ แต่ว่า ถ้าไม่มีการ ตกลงเสนอชื่อบุคคลที่เป็นอนุญาโตตุลาการร่วมกัน ของคู่พิพาทนะครับ กระบวนการขั้นตอนในการแต่งตั้งตรงนี้นะครับ ก็จะให้คู่พิพาทแต่ละฝ่ายนะครับ ก็เสนอชื่อบุคคลที่ตัวเองเห็นว่ามีความรู้ความเชี่ยวชาญ มีความเหมาะสมมีประสบการณ์ที่เพียงพอเนี่ย ที่จะเป็นอนุญาโตตุลาการในข้อพิพาทเรื่องนี้นะครับ ก็เสนอชื่อมาฝ่ายละ 3 รายชื่อนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยสถาบันเองก็จะเสนออีก 3 รายชื่อนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะรวมเป็น 9 รายชื่อด้วยกัน ก็จะส่ง 9 รายชื่อตรงนี้ กลับไปให้คู่พิพาท ในการที่จะไปเรียงลำดับ ตามความพึงพอใจนะครับของคู่พิพาทแต่ละฝ่าย จึงจะถามว่าความพึงพอใจตรงนี้เนี่ย มันเรียงอย่างไรหรือใช้อย่างไรนะครับ อันนี้คงไม่ได้มี หลักเกณฑ์หรือว่าข้อกำหนดที่แน่นอนตายตัวนะครับก็เป็นเรื่องที่มุมมองที่แต่ละฝ่ายอาจจะมองไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับ ก็ขอให้เรียงลำดับ รายชื่อมาว่าในบรรดา 9 รายชื่อตรงนี้ มีความพึงพอใจ บุคคลรายใดเนี่ยมากน้อยกว่ากันนะครับ หลังจากนั้นเนี่ย สถาบันก็จะเอา ลำดับความพึงพอใจทั้งสองฝ่ายเนี่ยนะครับ มา เทียบกันดู ว่าบุคคลที่รับความพึงพอใจจากทั้งสองฝ่ายร่วมกันเนี่ยสูงที่สุดเนี่ย ตามลำดับแล้วมีใครบ้างนะครับ สถาบันก็จะทาบทาม บุคคลที่รับความพึงพอใจสูงสุดเนี่ยนะครับไปก่อนนะครับ แล้วก็เรียงลำดับมาถ้าเกิดว่าท่านที่ มีความพึงพอใจสูงสุดอาจจะไม่สะดวกไม่ว่างหรือว่า มีความข้อขัดข้องอย่างไรก็แล้วแต่นะครับ เพียงแต่ว่าในการทาบทามตรงนี้นะครับ ปกติแล้วเนี่ยก็จะทาบทามไม่เกิน5รายชื่อแรกนะครับ เหตุผลก็เพราะว่าบางครั้งเนี่ยพอพ้นจาก5รายชื่อไปมันอาจจะบ่งบอกเหมือนกันนะครับว่า หลังจากนั้นเนี่ยความพึงพอใจในรายชื่อของบุคคลเหล่านั้นเนี่ยอาจจะค่อนข้างน้อยไปนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้น ความเหมาะสมในการที่ทำหน้าที่เป็นอนุญาโตตุลาการในคดีเรื่องนั้นเนี่ยก็อาจจะ มีความลดน้อยลงตามไปด้วยนะครับแต่ขณะเดียวกันเนี่ยก็ไม่ได้ถึงขนาดเป็นเรื่องว่าเด็ดขาดว่าจะไม่สามารถทาบทามลำดับที่6 7 8 9ไปได้เลยนะครับ ถ้าเกิดมีเหตุผลเพื่อความจำเป็นนะครับอย่างเช่น ข้อพิพาทเรื่องนั้นมันอาจจะยืดเยื้อมาพอสมควรแล้วนะครับแล้วก็ อาจจะมีการดำเนินการแต่งตั้งมาบ้างแล้วแล้วก็มีข้อขัดข้องคล้ายๆกันนะครับเพราะฉะนั้นการที่ ปล่อยให้ยืดเยื้อไปเนี่ยอาจจะทำให้กระบวนพิจารณามันล่าช้าเกินสมควรนะครับก็ไม่ตัดอำนาจของสถาบันที่จะทาบทามบุคคลที่อยู่ในลำดับที่6 7 8 9ไปนะครับแต่ว่าถ้าเกิดบังเอิญว่า ในลำดับความพึงพอใจตรงนี้นะครับ5รายชื่อเนี่ยนะครับ5ลำดับแรกเนี่ยถ้าเกิดบังเอิญว่าลำดับที่5เนี่ย มีคนได้คะแนนเท่ากันนะครับซึ่งอาจจะเกิดขึ้นได้นะครับแม้ว่าจะไม่บ่อยนักนะครับตรงนี้เนี่ยสถาบันก็จะ มีสิทธิ์เลือกนะครับว่า <coughs> คนที่ลำดับเท่ากัน5กับ6ตรงนี้นะครับ จะทาบทามบุคคลท่านใดนะครับก็เพื่อที่ว่า จะได้สามารถดำเนินการต่อไปได้โดยไม่มีข้อสะดุดเรื่องของกระบวนพิจารณานะครับ แต่ว่าในบาง เรื่องหรือบางคดีนะครับ อาจจะ มีปัญหาเกิดขึ้นได้นะครับอย่างเช่นว่า ให้คู่พิพาทเขาเสนอรายชื่อ บุคคลที่เห็นว่าเหมาะสม3รายชื่อแต่ว่าคู่พิพาทฝ่ายหนึ่งนะครับโดยมากก็ฝ่ายเดียวแล้วครับคงไม่ค่อยมีที่ว่าทั้งสองฝ่ายจะไม่เสนอมานะครับ ฝ่ายหนึ่งเนี่ยไม่เสนอรายชื่อมานะครับ หรือว่าส่งรายชื่อกลับไปแล้ว9รายชื่อก็ไม่เรียงลำดับความพึงพอใจกลับมาภายใน15วันที่ว่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหตุข้อขัดข้อง ที่เกิดขึ้นนะครับซึ่งในข้อบังคับก็กำหนด หนทางแก้ไขไว้นะครับ และว่าในกรณีอย่างนี้นะครับว่าถ้าคู่พิพาท เขาเกิดไม่ให้ความร่วมมือในการเสนอรายชื่อหรือไม่เรียงลำดับความพึงพอใจ หรือแม้กระทั่งว่า ตัวบุคคลที่อยู่ในลำดับที่มีการเรียงลำดับมานะครับไม่มีท่านไหนเนี่ย ตกลง ยินยอมที่จะเป็นอนุญาโตตุลาการในข้อพิพาทเรื่องนี้เลยนะครับ ในกรณีอย่างนี้ก็เพื่อความสะดวกรวดเร็วอีกเช่นกันนะครับสถาบันก็จะมีอำนาจในการแต่งตั้งอนุญาโตตุลาการได้เองไปนะครับเพราะถือว่ากระบวนการขั้นตอนตามที่กำหนดไว้ในเบื้องต้นแล้วเนี่ยมันมีข้อขัดข้องขึ้นมา เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาข้อขัดข้องในการดำเนินกระบวนพิจารณาเนี่ย สถาบันก็จะแต่งตั้งบุคคลที่เห็นว่าเหมาะสมเป็นอนุญาโตตุลาการในข้อพิพาทเรื่องนั้นไปได้เองนะครับเพื่อที่ว่ากระบวนพิจารณาเนี่ยมันจะได้ดำเนินการต่อไปได้นะครับ คราวนี้มาถึงกรณีที่มีอนุญาโตตุลาการหลายคนบ้างนะครับ ซึ่งคำว่าหลายคนเนี่ยจริงๆตัวเลขมันอาจจะไม่ได้บอกว่ากี่คนแน่นอนนะครับแต่ว่า โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคำว่าหลายคนตรงนี้มันมักจะหมายถึงมีอนุญาโตตุลาการ3คนนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ จะสมมุติกรณีมีอนุญาโตตุลาการ3คนก่อนนะครับ ก็โดยหลักก็ไม่ยากครับ คู่พิพาทก็จะมีสิทธิ์ในการเสนอชื่อเนี่ยฝ่ายละ1คนนะครับ ซึ่งถ้าเกิดคู่พิพาทฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่เสนอชื่อมานะครับก็จะทำคล้ายๆกันก็คือว่าสถาบันก็มีอำนาจที่จะตั้ง อนุญาโตตุลาการแทนการเสนอรายชื่อของคู่พิพาทได้นะครับเพื่อที่ให้กระบวนการมันดำเนินการต่อไปได้นะครับ คราวนี้พอมี อนุญาโตตุลาการ2คนแรกเสร็จนะครับ สิ่งที่จะทำต่อไปก็คือว่าคล้ายๆกับการตั้งอนุญาโตตุลาการคนเดียวเมื่อสักครู่นะครับเพียงแต่บทบาทเนี่ยของการเสนอรายชื่อ ท่านที่3ที่ว่าเปลี่ยนจากการเสนอรายชื่อของคู่พิพาทมาเป็นการเสนอรายชื่อของตัวอนุญาโตตุลาการ2คนแรกที่มีการแต่งตั้งมาก่อนนะครับ ก็ จะให้โอกาส อนุญาโตตุลาการ2คนแรกในการที่จะพูดคุยตกลงร่วมกันก่อนว่า จะมีบุคคล ใดบ้างที่เห็นว่าเหมาะสมนะครับ ถ้าตกลงกันได้ ก็ จะเสนอรายชื่อให้สถาบันเป็นคนแต่งตั้งนะครับแต่ว่าเงื่อนไขและก็เงื่อนเวลาก็คล้ายๆกันกับเมื่อสักครู่ก็คือว่าการที่อนุญาโตตุลาการ2คนแรกเนี่ยจะคุยกันเพื่อตกลงร่วมกันหาประธานคณะอนุญาโตตุลาการเนี่ยก็มีเวลา15วันเช่นกันนะครับ นับแต่วันที่รับการแจ้งให้ดำเนินการคัดเลือกผู้ที่เสนอรายชื่อนะครับ ถ้าตกลงกันไม่ได้นะครับวิธีการต่อไปเนี่ยก็คล้ายๆกับ การตั้งอนุญาโตตุลาการคนเดียวเหมือนกันนะครับก็ใช้วิธีการเสนอรายชื่อให้อนุญาโตตุลาการ2คนแรกเนี่ยเสนอรายชื่อฝ่ายละ3คนนะครับ จากนั้นเนี่ยสถาบันก็เสนออีก3รายชื่อนะครับแล้วก็พอได้9รายชื่อแล้วเนี่ย ก็จะมีการส่งรายชื่อทั้ง9นะครับไปให้อนุญาโตตุลาการที่แต่งตั้งมา2ท่านนั้นนะครับ เรียงลำดับอีกเช่นกันนะครับว่าจาก9รายชื่อ ที่ได้รับมานะครับท่านเรียงลำดับตามความพึงพอใจแล้วนะครับ ใครพอใจมากใครพอใจน้อยนะครับก็ส่งกลับมาให้สถาบันนะครับภายใน15วันอีกเช่นกันนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยสถาบันก็ดำเนินการแต่งตั้งทาบทามนะครับ คล้ายๆกับเมื่อสักครู่ก็คือโดยหลักก็คือ5ท่านแรกเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นกระบวนการก็จะคล้ายๆอย่างที่เราพูดคุยกันมาแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่า อนุญาโตตุลาการหลายคนที่ว่า มีมากกว่า3คนนะครับซึ่งทางปฏิบัติก็เกิดขึ้นน้อยมากนะครับแต่ว่ายกตัวอย่างเพื่อความเข้าใจแล้วกันนะครับว่าถ้าสมมติมี 5 คนนะครับ การเสนอชื่อ อนุญาโตตุลาการเนี่ยก็ให้กำหนดว่าให้คู่พิพาทแต่ละฝ่ายเนี่ยมีสิทธิ์เสนอชื่อเท่าๆกัน เพราะฉะนั้นพอเป็น5คนเนี่ยการที่จะให้เสนอชื่อเท่ากันก็จาก1ก็จะเพิ่มเป็น2ถูกไหมครับ จากนั้นก็จะเข้าสู่กระบวนการตั้งประธานคณะอนุญาโตตุลาการเช่นกัน นะครับเพราะฉะนั้น ก็ต้องให้อนุญาโตตุลาการ4คนแรกนะครับ มา พูดคุยกันถ้าเกิดตกลงกันได้ก็ตั้งคนนั้นเหมือนกันแต่ว่าถ้าตกลงกันไม่ได้ก็ใช้วิธีการเสนอรายชื่อ9รายชื่อเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าในกรณีอย่างนี้เนี่ย อนุญาโตตุลาการ แต่ละฝ่าย2-2เนี่ยนะครับก็ต้องเสนอรายชื่อร่วมกันแล้วก็เรียงลำดับความพึงพอใจมาร่วมกันนะครับไม่สามารถที่จะทำแยกต่างคนต่างทำไปได้นะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยมันก็จะมีหลายรายชื่อแล้วก็ลำดับความพึงพอใจก็จะมีหลากหลายนะครับ แล้วก็ทำให้เกิดความได้เปรียบเสียเปรียบกันด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องเสนอรายชื่อร่วมกันแล้วก็เรียงลำดับความพึงพอใจร่วมกันนะครับก็จะเป็นวิธีการในการแต่งตั้งกรณีที่มีอนุญาโตตุลาการหลายคนนะครับซึ่งจะเป็น3คนหรือ5คนเนี่ย ก็แล้วแต่สัญญาแต่ละสัญญาที่กำหนดไว้นะครับ แต่ว่ามันอาจจะมีเคสบางกรณีนะครับที่เรียกได้ว่า คู่พิพาทเนี่ยมีมากกว่า2ฝ่ายนะครับ ซึ่งโดยปกติของคดีหรือข้อพิพาทที่เกิดขึ้นมาเนี่ยนะครับอาจจะเกิดขึ้นได้นะครับฝ่ายผู้เรียกร้องอาจจะมีสมมติบริษัท A กับบริษัท B ฝ่ายผู้คัดค้านอาจจะมีบริษัท C กับบริษัท D ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับถ้ามัน มีมากกว่าหนึ่งในแต่ละฝ่ายนะครับ วิธีการทำความเข้าใจง่ายก็คือว่า ในกรณีมีการ grouping แบ่งฝ่ายกันชัดเจนอย่างนี้นะครับการเสนอรายชื่อก็ดีการเรียงลำดับก็ดีนะครับ ก็จะต้อง ทำร่วมกัน ในบรรดาคู่พิพาทที่อยู่ในฝ่ายเดียวกันนะครับ อย่างเช่นกรณีที่มีอนุญาโตตุลาการคนเดียวนะครับการเสนอรายชื่อ3รายชื่อที่ว่า ทั้งในฝ่ายผู้เรียกร้องบริษัท A กับบริษัท B ก็ต้องเสนอรายชื่อมาร่วมกัน ตอนเรียงลำดับ9รายชื่อ A กับ B ก็ต้องเรียงลำดับมาร่วมกันเหมือนกันนะครับไม่สามารถแยกกันได้ว่า A มา เสนอรายชื่อมา3 B เสนออีก3เวลาเรียงลำดับ A ก็แยกมา B ก็แยกมาอย่างนั้นไม่ได้นะครับเพราะว่ามันจะทำให้เกิดปัญหาในการ เรียงลำดับแล้วก็การดำเนินกระบวนพิจารณาต่อไปนะครับ เช่นเดียวกันครับกรณีที่มีอนุญาโตตุลาการมากกว่า1คนนะครับ การเสนอรายชื่อสมมุติว่ามี3คนการเสนอรายชื่อ2คนแรกนะครับก็ต้องแต่ละฝ่าย A กับ B ก็เสนอมา1รายชื่อ C กับ D ที่เป็นฝ่ายผู้คัดค้านก็ต้องเสนอมาอีก1รายชื่อเช่นกันนะครับ อันนี้ก็เป็นกระบวนการขั้นตอนในการ แต่งตั้งอนุญาโตตุลาการกรณีคู่พิพาทมีจำนวนมากกว่า1นะครับแต่คราวนี้มันอาจจะเกิดเหตุขัดข้องขึ้นได้นะครับ ถ้า กรณีที่เราไม่สามารถที่จะ grouping แบ่งแยกกันได้ชัดเจนว่า A กับ B เนี่ยอยู่ฝ่ายผู้เรียกร้องนะ หรือว่า C กับ D เนี่ยควรอยู่ฝ่ายผู้คัดค้านนะ จริงๆทางปฏิบัติอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นบ่อย แต่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆ อย่างเช่นเรื่องของการที่ว่า มีการรวมการพิจารณาก็ได้ ซึ่ง พอมีการรวมการพิจารณาเนี่ยสิ่งที่มันอาจจะเกิดขึ้นก็คือว่า เหตุผลของการที่ไม่สามารถรวม คู่พิพาทอยู่ใน grouping ฝ่ายผู้เรียกร้อง หรือฝ่ายผู้คัดค้านเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นจากการที่ว่ามันมี conflict of interest ผลประโยชน์ส่วนได้เสียของคู่พิพาทเนี่ยมันไม่สามารถที่จะกลืนเป็นเนื้อเดียวกันได้ ที่จะพอเรียกได้ว่าฝ่ายเนี้ย มันมีส่วนได้เสียประโยชน์ร่วมกัน พอที่จะรวมกันเป็นฝ่ายผู้เรียกร้อง ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ ผลประโยชน์ส่วนได้เสียมันเป็นไปในแบบเดียวกัน พอที่จะรวมเป็นฝ่ายผู้คัดค้านได้นะครับ ในกรณีอย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดเอาไปรวมไว้ใน กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งมันก็จะมีปัญหาขึ้นมา เพราะว่าการเสนอรายชื่อการเรียงลำดับเนี่ยมันก็คงคุยกันยาก เพราะว่า แต่ละคนอาจจะเรียกได้ว่าอาจจะเป็นคู่พิพาทด้วยกันก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็อย่างนี้นะครับที่มีการแบ่งแยกฝ่ายไม่ได้เนี่ย วิธีการแต่งตั้งก็คือว่า ก็คงให้สถาบันเนี่ยดำเนินการแต่งตั้งอนุญาโตตุลาการไปเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ถ้าเป็นอนุญาโตตุลาการคนเดียวนะครับ สถาบันก็คงแต่งตั้งอนุญาโตตุลาการท่านนั้นไปเลย แม้กระทั่งว่าถ้ามีอนุญาโตตุลาการ3คนนะครับ สถาบันก็คงจะตั้งอนุญาโตตุลาการทั้ง3คนไปได้เองนะครับ เพราะว่ากระบวนการเสนอชื่อการเรียงลำดับเนี่ยมันทำไม่ได้นะครับ เพราะมันจะมี3ฝ่ายด้วยกันนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการในการแต่งตั้งว่าถ้าเกิดคู่พิพาทนะครับมีมากกว่า2ฝ่ายนะครับ แต่คราวนี้ในอีกส่วนเรื่องของการ แต่งตั้งตรงนี้ถ้าเกิดท่านสังเกตถ้อยคำที่ใช้สักนิดหนึ่งนะครับ ในข้อบังคับก็จะกำหนดไว้บอกว่าให้คู่พิพาทเนี่ยเสนอชื่อสมมุติว่ามีอนุญาโตตุลาการ3คนนะครับ2คนแรกเนี่ยก็เสนอชื่อให้สถาบันเนี่ย แต่งตั้งถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นถ้าท่านสังเกตถ้อยคำตรงนี้ การเสนอชื่อเท่ากับว่าจริงแล้วเนี่ยอำนาจในการแต่งตั้งอนุญาโตตุลาการเนี่ยเป็นอำนาจของสถาบันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าแม้ว่า ตัวอนุญาโตตุลาการที่มีการเสนอชื่อมาแต่สถาบันเห็นว่ามีความไม่เหมาะสมอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ สถาบันก็มีอำนาจที่จะไม่แต่งตั้งได้นะครับเพราะว่าอย่างที่ข้อบังคับกำหนดไว้อยู่แล้วนะครับ การที่คู่พิพาทเขาเสนอชื่อมามันไม่ใช่เป็นการแต่งตั้งอนุญาโตตุลาการท่านนั้นโดยตรงนะครับแต่เป็นเรื่องของการเสนอชื่อมาเพื่อให้สถาบันเนี่ยพิจารณาในการแต่งตั้งอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งเหตุผลตรงนี้อีกประการหนึ่งก็คือว่าเพื่อที่ทำให้ ความเชื่อมโยงของความเป็นอิสระและความเป็นกลางเนี่ยมันมีมากขึ้นนะครับเพราะว่าถือว่าตรงนี้เนี่ย เป็นการส่งสัญญาณให้ท่านอนุญาโตตุลาการด้วยนะครับว่าแม้ว่าท่านรับการเสนอชื่อจากคู่พิพาทฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแต่จริงๆแล้วเนี่ย การแต่งตั้งเนี่ยมันทำโดยสถาบันนะครับเพราะฉะนั้นท่านก็เหมือนจะทำหน้าที่แทน คนกลางนะครับในการที่จะตัดสินชี้ขาดข้อพิพาทที่เกิดขึ้นนะครับ อีกประการหนึ่งก็คือว่า ในเรื่องของค่าป่วยการนะครับ ว่าในกรณีที่ มีการ ตกลง เป็นอนุญาโตตุลาการ ในข้อบังคับของสถาบันอนุญาโตตุลาการสำนักงานศาลยุติธรรมแล้วนะครับก็ถือว่า ยอมรับค่าป่วยการตามอัตราที่สถาบันกำหนดด้วยนะครับเพราะว่าเพื่อไม่ให้เกิดความได้เปรียบเสียเปรียบไม่งั้นเนี่ยคู่พิพาทอาจจะไปตกลงกำหนดค่าป่วยการกันเองกับอนุญาโตตุลาการแต่ละคนนะครับซึ่งอาจจะทำให้เกิดความลักลั่น ความได้เปรียบเสียเปรียบและที่สำคัญก็คือว่ามันกระทบต่อลักษณะของการทำหน้าที่ของอนุญาโตตุลาการที่ต้องอาศัยเรื่องของความเป็นกลางอยู่ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เลยเป็นสาเหตุที่มานะครับว่าในข้อบังคับก็เลยกำหนดให้ บุคคลที่ได้รับการเสนอชื่อแล้วก็แต่งตั้งเป็นอนุญาโตตุลาการถ้าเกิดท่านรับถูกไหมฮะถ้าเกิดไม่รับก็เป็นอีกเรื่องนึงแต่เมื่อไหร่ที่รับเนี่ยก็ถือว่าการรับเป็นอนุญาโตตุลาการเนี่ยเท่ากับรับ อัตราค่าป่วยการตามที่สถาบันกำหนดไปด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นเงื่อนไขที่ข้อบังคับได้กำหนดไว้นะครับ ซึ่งคงจะพอทำให้ท่านเห็นภาพกระบวนการขั้นตอนในการแต่งตั้งอนุญาโตตุลาการตามข้อบังคับของสถาบันอนุญาโตตุลาการสำนักงานศาลยุติธรรมพอสมควรนะครับซึ่งในตอนหน้านะครับ หลังจากที่เราปูพื้นเรื่องของกระบวนการขั้นตอนการแต่งตั้งอนุญาโตตุลาการแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนตามกฎหมายหรือข้อบังคับก็แล้วแต่นะครับเราก็จะได้อาศัย ข้อมูลตรงนี้นะครับเป็นพื้นฐานที่จะก้าวเข้าไปพูดเรื่องอื่นๆนะครับโดยเฉพาะที่มันเกี่ยวเนื่องกันนะครับที่เราจะพูดถึงต่อไปเช่นเรื่องของการคัดค้านอนุญาโตตุลาการนะครับรวมถึงคุณสมบัติของอนุญาโตตุลาการด้วยนะครับ ก็จะเป็นประเด็นที่เราคงจะนำมาพูดคุยแล้วก็แลกเปลี่ยนในตอนต่อไปนะครับ ซึ่งในตอนหน้าเราคงจะพยายามสรรหาสาระดีๆมานำเสนอเช่นเคยนะครับ อย่าลืมพบกันใหม่ในตอนหน้านะครับ สวัสดีครับ